คำถามที่หนึ่งนะครับ สายชาร์จมือถือที่เป็น C to C ต่างจาก
อืม
C to A ยังไงครับ หมายถึงว่าต่างจาก
โอ้
A to C ยังไง
โอเค อันดับแรกสายชาร์จ Type A เนี่ยมันอยู่กับเรามาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีละ เป็น Type แรกๆเลยของคอมพิวเตอร์ ดังนั้นเวลามันผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดของขั้ว
ครับ
pin หรือว่าเทคโนโลยีบางอย่างที่มันไปต่อไม่ได้ในกำลังวัตต์สูงๆ เช่นอาจจะแบบเออ maximum ของมันอาจจะได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หรืออาจจะเป็นแบบว่าบางตัวบางแบรนด์อาจจะทำสูงกว่านั้นได้
อืม
แต่ก็จะไม่ได้อยู่ในพื้นฐานเทคโนโลยีที่แบบมันเป็นแบบ universal แล้วนะครับยู
อืม
เอส บี เนี่ยมันจะมีชื่อของมันอยู่ก็คือทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้ แต่ถ้าเป็น ยู เอส บี ซี เนี่ยมันเพิ่งจะเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณช่วง สองพันสิบแปด หรือก่อนหน้านั้นนิดหน่อย สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบหก อะไรเงี้ยเทคโนโลยีมันใหม่กว่าเป็น
อืม
ยี่สิบ ปี
ครับ
ดังนั้นกำลังวัตต์ที่มันจะรองรับได้ในอนาคตเนี่ยมันจะสูงกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าผู้ผลิตจะทำแบบไหน เราเห็นสาย Type A
ครับผม
ที่รับกำลังไฟได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อย
วัตต์ แล้วก็เราก็เห็นสาย Type C ที่รับไฟได้แค่ ยี่สิบ วัตต์
อืม
ดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาจะพัฒนาไปทางไหน แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยสาย Type A เทคโนโลยีมันเก่ากว่า เป็นที่มาว่าเวลาเราแกะกล่องเนี่ยเราจะบอกเออเราอยากได้ C to C เนาะ
C to C มากกว่า
ใช่
มันใช้งานแบบ Universal ช่วงนี้มันมัน
ใช่แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าผู้ผลิตที่เราซื้อมานะครับ
อืม
อย่างเช่นแบรนด์ A แบรนด์ B แบรนด์ C เนี่ยเขาออกแบบดีไซน์มือถือยังไงด้วยไม่ใช่ว่า
ครับ
A ไม่ดีนะ แต่ C มันใหม่กว่าแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ใช่ว่า
อืม ครับ
C มันจะดีกว่าด้วย ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเขาจะใส่อะไรลงไปด้วย
ในบางรุ่นแล้วกัน
ถูก